กากนี้
เล่น นี่อยู่หนองยาป้องใหญ่กว่านี้ อันนี้อีกตัวนึง
ไม่ใช่นะคือลายตัวนี้ใหญ่นี่แล้วติดหนังนะ เอาก็ให้มันยืนดูดิ มันก็ไม่แน่รอยมันก็พอกัน
หิวน้ำแล้วอ๋ออ๋อ
ลุกขึ้นทัวลุกขึ้นไปไป
ลุกอึบเอาลุกลุกลุก
แต่ว่าบ่มีผู้ใดเห็นบ่
ก็เห็นจะไปหยิบเขาตามบ้าน
บ่แม่นอุ้ย
อ้าวลุกแล้วเอ้เอ้ลุกแล้วลุกแล้วอ้าวลุก ลุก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 
ลุกลุก
ลุกลุกอ้าวลุกลุกลุกโอ้
ลุกลุก
ลุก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 
ลุก ลุกเลยลุก
หิวน้ำแล้วอ๋ออ๋อ
ลุกขึ้นทัวลุกขึ้นไปไป
ลุกอึบเอาลุกลุกลุก
แต่ว่าบ่มีผู้ใดเห็นบ่
ก็เห็นจะไปหยิบเขาตามบ้าน
บ่แม่นอุ้ย
อ้าวลุกแล้วเอ้เอ้ลุกแล้วลุกแล้วอ้าวลุก ลุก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 
ลุกลุก
ลุกลุกอ้าวลุกลุกลุกโอ้
ลุกลุก
ลุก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 
ลุก ลุกเลยลุก